สวัสดีครับวันนี้ครับมากับพานี่ครับคือเก่าพานี่ไปไหนครับวันนี้
หาดูส่องหนูอยู่
ส่องหนูคือเก่าครับผม
ดูไม้ใบเมื่อวาน
นี่ครับวันนี้มากับพานนี่ครับผมเจ็บตานะครับอ่าวันนี้เป็นคนถือกล้องครับวันนี้ ให้พานิกบอกว่า จะออกไปส่องบรรยากาศตอนนี้หนาวมากเนาะพานิกเนาะ
สิบสี่องศาเลย
สิบสี่องศาครับที่โคราชบ้านเราปกติสิบองศาครับ บรรยากาศหนาวๆแบบนี้ครับบรรยากาศไม้ ไม้รับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับวันนี้ ไป let's go มันก็จะเป็นข้างคลองหญ้าแบบนี้นะครับ เป็นหญ้าเป็นคลองน้ำครับ แต่ไม้นี่หนูมันก็วิ่งอยู่นะแต่ว่าเราจะไปนู่นคลองน้ำไกลๆนะครับ นี่ครับพานิกนำทางแล้ว นี่ครับหนูมันจะอยู่นี่ครับจะเข้ามา คล้ายๆคลองน้ำครับแต่ว่าน้ำน้ำมันยังไหลอยู่แต่หนูมันจะมาอยู่อย่างนี้หนูขอบขอบแบบนี้วิ่งแบบนี้ แต่ว่าไม้เด็ดเราอยู่ข้างหน้า ป่านู่นก็มีครับป่านู่นเป็นป่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปสันตอกป่านู่นด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าจะมีตัวไหมครับไป let's go เลย
บักจูดบักจูด
หืม
บักจูดมาแล้วครับ
ไหนครับหุยพานิก ไหนไหน อุ้ย นี่ครับ
บักจูดครับ
พานิกครับปักจูดบาลาพานิกว่าอุ้ย ติดบ่วงนี่พี่
ใหญ่ๆติดบ่วงดักบ่วงไว้ดักไว้นู่น
อุ้ย
บ่ามองหาบ่วงตรงนั้น
บักจูดบักจูดบักจูดติดบ่วงครับนี่พานิก
อ่ะขออนุญาตเก็บครับ
ครับผมขออนุญาตเก็บครับ พานิกเอาแล้วครับ พานิกโดนบ่วง พานิกจัดบ่วง นี่ครับ เฮ้ยตัวสวยพานิกบอก ไหนโชว์โชว์ใกล้ๆหน่อยอุ้ย เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการครับ พานิกล่าหนูครับ มากับเชฟต๊ะคือเก่าครับสองคู่หูนี่ฝากกดติดตามเลยนะครับผม จะสร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุดครับ นี่ครับพานิกกำลังเก็บอยู่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ นี่เป็นบ่วงที่พานิกใส่ไปนะครับเป็นเป็นไม้เด็ดที่เราว่าตั้งแต่ต้นคลิปเนาะพานิกเนาะ
ใช่
ว่าไม้นี้เป็นเด็ดแน่นอนครับ
มีหนูตัวเดียวนี่แหละ
นี่ครับ เป็นไม้เด็ดแต่ว่ามันก็ยังจะมีหลงเหลือวิ่งมาอยู่ครับ แต่ว่าเรา ก็จะหาไปเรื่อยๆครับเพราะว่าหมาเราแต้มแรกแห้งหมานะครับผมพี่น้อง สุดยอดสุดยอด สุดยอดนะครับผม นี่ครับ
นี่ครับ
ครับนี่ พานิกโอเคครับเก็บครับ ไปเราไปต่อครับ หืม
ดูอ่ะ ดูขี้หนูอ่ะ
อืมโอ้โหขี่หนูอย่างใหญ่เลยทุกคนดู
โอ้ยนี่
โอ้โห ขี้หนูก่อนนี่นะ
นี่จะมาให้ดูว่าหนูเยอะไม่เยอะ
บอกเลยว่าใหญ่มากขี้หนูก่อนนี่เท่ากับนิ้วก้อย ดูครับโอ้โห ลอยกุย นกสองตัว ติดตั้งแต่ณตอนไหนนะไปครับวันนี้ครับ สำหรับวันนี้เราก็ พอแค่นี้นะพันนี้เนาะ
แค่นี้พอแล้ว
เอาแค่หนู ตัวเดียว แล้วก็นกสองตัวก็พอได้ทำเมนูเนาะพันนี้เนาะ พอได้ขวดแล้วครับเดี๋ยวเรามาต่อพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาบ่วงมาดักอีกเนาะ วันนี้เราไม่ได้เตรียมการมาด้วย วันนี้มันหนาวแล้วหนาวหนาว อากาศหนาวมากเราเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปเท่านี้นะพันนี้ ไปครับสิพาไปสั่นต่อครับมันนี่ ไม้เฮา ปลาหกครับ มาสิมิโตบ่ครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันด้วยครับ เดี๋ยว หาทางขึ้นมั้งครับ ปลาเขาหลอกไหมครับ ไม่รู้ว่าสิมิโตบ่ครับพี่น้องไป เดี๋ยวเราลองขึ้นเมืองนี้ทางขึ้นก่อน เอา ขึ้นนี่แล้วเนาะครับเนาะ นี่นะครับวิธีเขาไม้ก็พอให้แนมเห็นนะครับผม มาเอารีไฟลงครับ ดับไฟเลยก็ได้ครับ นะครับ ลองเทสต่อกัน เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยครับ เป็นยังไงครับ ต่อครับผ่านตุยครับ นี่ครับ เป็นยังไงครับโอ้โห มาฮือมาอีกแล้วครับ อือโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ครับ โอ้โห ของแท้ของแท้ โอ้โหตัวนี้ ใหญ่มากครับ อือ ขออนุญาตเก็บครับผม โอ้โหตัวใหญ่มากตัวนี้ ทุกคนดูโอ้ใหญ่มาก โอ้โหนี่ ใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ ขออนุญาตเก็บครับ